สำหรับคู่ของนิกกี้ณฉัตรแล้วก็ก้อยอรัชพรค่ะทั้งคู่เนี่ยก็เลิกราแล้วก็จบกันได้ด้วยดีนะคะไม่เพียงเท่านั้นเนี่ยวันเกิดนิกกี้ที่ผ่านมาค่ะเจ้าตัวมีการปล่อยซิงเกิลออกมาชื่อว่าเพลงอรัชพรค่ะคือก้อยเนี่ยก่อนหน้านี้เขาก็มีการโพสต์เหมือนกันนะคะในวันเกิดนิกกี้ก็มีการโพสต์ภาพแล้วก็เขียนข้อความถึงนิกกี้ค่ะบอกว่า Happy Birthday ขอให้มีความสุขมีสติทั้งกายและใจแข็งแรงค่ะซึ่งทางด้านของนิกกี้เองนะคะก็ได้มีการเข้าไปคอมเมนต์ตอบกลับเหมือนกันค่ะบอกว่าขอบคุณครับไม่มีรูปอื่นหรอรักน้องเสมอนะในส่วนของโกบอยผู้จัดการนิกกี้ค่ะก็เข้ามาตอบกลับเหมือนกันนะคะบอกว่าเฉียบทำให้แฟนๆหลายๆคนที่เข้ามาเห็นค่ะต่างพากันกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์มากมายเลยนะคะแล้วก่อนหน้านี้ค่ะย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 25 มีนาคม 2566 นะคะเป็นวันคล้ายวันเกิดของนิกกี้ณฉัตรเจ้าตัวมีการปล่อยเพลงออกมา1เพลงค่ะชื่อว่า เพลงอรัชพร แล้วก็ผลงานเพลงนี้นะคะนิกกี้เนี่ยมีการ featuring กับ P Hot Rapper ดังด้วยค่ะแล้วก็มีการปล่อย MV เพลงอรัชพรออกมานะคะทางช่อง YouTube ของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้งนี้ครั้งนั้นคุณผู้ชมคะมียูทูบเบอร์ช่องดังๆหลายช่องเลยนะคะมาร่วมชมผลงานแล้วก็มาอวยพรวันเกิดกับนิกกี้ด้วยค่ะมีเอวามีหลายๆช่องเลยค่ะช่องก้อยนัตตี้ดีมก็มาอย่างนี้นะคะเข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆเลยค่ะหลายๆคนก็ส่งอีโมจิเข้ามาเยอะแยะแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์อวยพรนิกกี้เยอะแยะเลยค่ะและทีนี้นะคะต้องบอกว่า ใน MV ของนิกกี้เนี่ยที่มีการ featuring กับพีฮอตนะคะมีนักแสดงที่ร่วมเล่นหลายคนเลยมีนุ่นสุทธิดาร่วม MV ด้วยทัวร์ก็เลยไปลงที่นุ่นสุทธิภาทันทีค่ะ แล้วนุ่นสุทธิภาเนี่ยเขาก็แบบเหมือนทัวร์ลงซ้ำเป็นรอบที่2แล้วนะคะหลังจากที่มีการเล่น MV อรัชพรก็คือเพลงของนิกกี้ค่ะชาวเน็ตก็เลยเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายนะคะบอกว่า เอานุ่นเข้ามาเนี่ยก้อยจะดีใจใช่ไหมชื่อเพลงเนี่ยเป็นชื่อก้อยแต่คนใน MV คืออะไรอ่ะเพลงง้อแฟนแท้ๆแต่ว่าเอาคนที่มีส่วนในความแตกแยกครั้งนี้มาร่วมใน MV ตลกอ่ะร่วมทุกงานเลยนะคนนี้มันจะเป็นคอนเทนต์โปรโมทเพลงหรือเปล่านะหลายๆคนก็แบบว่าลุ้นกันใหญ่นะคะแสดงความคิดเห็นกันเพียบเลยค่ะว่าทำไมถึงเอาคนที่มันมีประเด็นในแบบในเรื่องในราวความสัมพันธ์ของเขาเนี่ยมาอยู่ใน MV ด้วยหลายๆคนก็แบบไม่ค่อนข้างจะไม่เห็นด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะ